คุณเชื่อในแรงเหวี่ยงของจักรวาลไหมครับ ในวันนี้ที่คุณมาอยู่ณจุดตรงนี้ เพราะเหตุใดทำไม ชีวิตของคนเรา ถึงต้อง เร่ร่อน ทำไมถึงต้องลำบากทำไมถึงต้องเครียด ทำไมถึงต้องมีความสุข คุณเชื่อในเรื่องของการระเบิดของจักรวาลไหมครับ เมื่อหลายพันล้านปีก่อน ก่อนที่จะมีโลกมนุษย์ ก่อนที่เราจะมี ชีวิต ก่อนที่เราจะมีความผูกพันจนถึงทุกวันนี้ โลกของเรา ถ้าใครได้นึกถึงตอนที่เราได้เรียนตั้งแต่เด็ก กำเนิดโลกมนุษย์กว่าจะเป็นโลกมนุษย์จนถึงทุกวันนี้ต้องผ่านเหตุการณ์เลวร้ายต้องผ่านเหตุการณ์ล้างเผ่าพันธุ์ เยอะแยะมากมาย การระเบิดของจักรวาล ทำให้เกิด เถ้าธุลีฝุ่นผง ทำให้เกิดดาวเคราะห์ดาวฤกษ์มากมายจนถึงระบบสุริยะจักรวาล ที่เราอาศัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ จะสังเกตได้ว่าโลกเราเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆของจักรวาลเท่านั้น ทุกอย่างถูกกำหนดไว้ ราวกับว่าเป็นบทละคร เป็นบทภาพยนตร์ที่มัน แสดงถึงความพอเหมาะพอเจาะในการกำเนิดโลกมนุษย์ จักรวาลของเรามีระบบสุริยะจักรวาล โลกของเราคือหนึ่งในนั้น เวลาที่เดินไป ทำให้เราหวนคิดคำนึงว่าทำไม เราถึงเกิดมา ในวันนี้ผมขออนุญาตเล่าในเรื่องประสบการณ์ชีวิตของตนเอง ผมอยู่ในจุดที่มีทุกอย่างผมจบจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษา ผมเชื่อว่าผม เป็นคนที่ไฮเทคโนโลยีที่สุด พูดง่ายๆจบครูคอมนะครับ คิดว่าตนนั้นแน่ที่สุดและเชื่อว่าจะสอนเด็กได้ ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแบบไหนผมเชื่อแบบนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งผมได้ประสบพบเจอกับคำว่า มีทุกสิ่ง สู่การไม่มีสักอย่าง everything to nothing นี่คือโรงเรียนแรกที่ผมไปบรรจุ เมื่อ 1 ตุลาคม 2561 โรงเรียนหนึ่งในจังหวัดตากอำเภอแม่ระมาด สภาพโรงเรียนไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารใดๆไม่มีระบบสาธารณูปโภคไม่มีแม้กระทั่งน้ำประปา ใช้น้ำธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ จากคนที่เคยไฮเทคที่สุด ในพิษณุโลกคิดว่าอย่างนั้นนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเราได้ถูกเหวี่ยงไปที่โรงเรียนแห่งนี้ จึงทำให้รู้ว่าการไม่มีมันคืออะไร เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้แต่เราต้องทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงส่งเรามาอยู่ที่นี่ นี่คือโรงเรียนของผมในหุบเขาอันแสนไกล ผมเหงามากในวันแรกที่ผมไปบรรจุคิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ โทรศัพท์ซื้อมาแพงแสนแพงตั้งหลายหมื่นมีค่าแค่เปิดไฟฉายตอนกลางคืนเท่านั้น นิวฟีดของ วันอาทิตย์ตอนเย็นที่ผมขึ้นดอยไป จะเป็นนิวฟีดจนถึงวันศุกร์ที่ผมลงดอยเพื่อมาหาสัญญาณโทรหาพ่อแม่โทรหาคนที่เรารัก นี่คือห้องนอนของครูดอย ที่คิดว่าตนเองไฮเทคที่สุดแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย เราต้องยอมรับและเข้าใจว่าเราถูกเหวี่ยงมาที่นี่เพื่ออะไร คืนแรกฝนตกหนักมาก พ่อมาส่งแม่มาส่งแม่นี่น้ำตาร้องไห้เลย น้ำตาหยด สงสารลูก แล้วเราก็ไม่สามารถรู้ได้ด้วยว่าพ่อกับแม่ถึงบ้านหรือยัง พ่อกับแม่เป็นคนเอาผ้าใบมาติดบนเพดานห้องให้เนื่องจากฝนมันหยดสังกะสีเป็นรูนี่คือสภาพบ้านพักครูของผม บรรยากาศมันช่างหนาวเหน็บ บรรยากาศมันช่างอึมครึม แต่ในวันที่ผมเริ่มจะเข้าใจ และผมก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ผมเชื่อในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่ามัน ราวกับว่าถูกกำหนดไว้แล้ว จากคนที่มีทุกอย่างควบคุมได้ทุกอย่างสู่การควบคุมอะไรไม่ได้เลย ผมเป็นครูคอม ที่ต้องใช้ไฟฟ้าใช้สัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตทุกอย่างแต่ผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยผมจะสอนเด็กได้อย่างไร นั่นเป็นเรื่องราวของผมนะครับที่ได้เกิดขึ้นณโรงเรียนแห่งนี้ จากสิ่งที่เราได้อยู่เราเคลื่อนที่เพราะเรามีการเปลี่ยนแปลง เราเคลื่อนที่ณจุดจุดหนึ่งเพื่อไปขัดเกลานิสัยบางอย่าง ขัดเกลาความเชื่อของเราบางอย่างที่คิดว่าเราแน่แล้วแต่ที่จริงเราเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆในจักรวาลทุกรอยเท้าบนผืนภพ มินานก็จะลบเลือน ผมเชื่อว่าผมจะจำภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตราชการที่ผมได้บรรจุบนที่แห่งนั้น ภาพเหล่านี้จะย้ำเตือนในวันที่ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ในโรงเรียนที่ไฮเทคที่สุดในจังหวัดตากนั่นคือวิทยาลัยเทคนิคตาก ในวันที่ผมเกิดปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินชีวิตผมจะนึกถึงวันที่ผมอยู่บนนั้น ว่า แบบนี้เราก็ผ่านมาแล้วเรื่องเล็กน้อยเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ ผมเชื่อว่าจักรวาลจะเคลื่อนเราในเวลาที่เหมาะสม ในวันที่เราอยู่ในจุดที่ คิดว่าทำไมถึงต้องมาอยู่ตรงนี้เป็นทุกข์เสียเหลือเกิน มีความพยายามมากขนาดไหนเราก็ไม่สำเร็จสักที จงรู้ไว้ว่ามันมีเวลาที่เหมาะสม วันนี้จักรวาลเหวี่ยงเราให้มาเจอกันผมมาเรียนต่อที่นี่ป.ตรีเหวี่ยงออกไปที่ไหนก็ไม่รู้กลับมาเรียนป.โท เหวี่ยงออกไปอีกยังกลับมาเรียนป.เอก แล้วเหวี่ยงกลับมาเจอเพื่อนพี่น้องทุกคน เพื่อนพี่น้องทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ถูกเหวี่ยงให้มาพูด TED Talk สิ่งที่อยู่ตอนนี้มันเหมาะสมที่สุดแล้ว ระยะห่างตอนนี้เหมาะสมที่สุดสำหรับปัจจุบันนี้แล้วโลกของเราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ 146.9 ล้าน กิโลเมตร ใกล้กว่านี้ก็ร้อนเกินไปไกลกว่านี้ก็หนาวเกินไปไม่มีชีวิตอยู่ได้ มีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเป็นเพลงของพี่ๆวง Body Slam 146.9 ลองไปฟังดูได้นะครับมีความตอนหนึ่งท่อนฮุกบอกว่ามันคือความห่างไกลที่ใกล้ที่สุดแล้วถึงรักมากมายเพียงไหน เธอทำให้ชีวิตฉันยังหายใจ ได้เรียนรู้และยอมรับความเป็นจริง ขอบคุณของขวัญจากจักรวาลครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วจักรวาลก็